วันนี้ผมจะมานำเสนอเจ้า XPANDER Cross ตัวนี้ HEV นะครับ เป็น Advanced Dynamic Shield เหมือนเดิมนะครับ ตัวไฟของเขาเนี่ยจะเป็นไฟ Daytime เนี่ยเป็น LED หมดเลยตอนนี้นะครับ ซึ่งให้ความสว่างสวยชัดเจน ส่วนไฟหน้าไฟต่ำนี่ครับ จะเป็น LED เป็น LED เลยนะครับ ทั้งหมดรวมทั้งไฟสปอตไลท์ก็เป็น LED เหมือนกัน เป็นหลอด LED หมด ทีนี้ จะมาดูว่าไอตัวเนี้ย เครื่องยนต์ที่บอกว่ากับ HEV ซึ่งมันผสมผสานกัน มาเป็นตัวนี้เลย ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยมาในเครื่องยนต์ 1,600 Dodge MIVEC ซึ่งเป็นเครื่องของ Mitsubishi นะครับ ส่วนไอตัวนี้ตัวกำเนิดไฟฟ้าที่จะทำไฟฟ้า ซึ่งสองตัวนี้ ปกติตัวนี้จะมีแรงม้าอยู่ที่ 97 แรงม้า ส่วนไอตัวนี้นะครับ ซึ่งมาผสมผสานกันแล้วจะได้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 116 แรงม้าเลย นะครับทำให้สถานะรอบแรงขึ้นดีเยี่ยม นะครับ ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ถ้าเราหันมาดูว่า เครื่องยนต์มันทำงานยังไง แล้วก็ตัวกำเนิดไฟฟ้ามันจะมีมอเตอร์ขับไฟฟ้านะครับ ตัวแหล่งกำเนิดของไฟฟ้าจะอยู่ด้านหลังเนี่ย ด้านข้างใต้เนี่ยนะครับ ทำให้เครื่องยนต์ของเราเป็น HEV Hybrid ที่สมบูรณ์เลยนะครับ ล้อด้านหน้าเป็นขอบ 17 นะเป็นดิส ช่วยในการที่ขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ เป็นเบรก ABS มีเบรก BA ตัว EBD ตัวกระจายแรงนะครับผม ภายในนะครับ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับระดับได้ 4 ทิศทางนะครับ ขึ้นลงดึงเข้าดึงออกได้ เป็น push start นะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยครับ จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าและ เกียร์ไฟฟ้าแล้วก็จะมีเบรกไฟฟ้ามีออโต้เบรกเรียบร้อย ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาคือโหมดการขับนะครับ โหมดการขับเนี่ยจะทำได้ถึง 7 โหมด เพียงแต่เรากระดิกนิ้ว ตัวโหมดก็จะขึ้นที่หน้าจอเลย ทำให้สะดวกสบายในการขับขี่ทุกสภาพถนนมากยิ่งขึ้น ส่วนไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น ดิจิตอลหมดเลยนะครับ พวกระบบแอร์ปรับอะไรเนี่ยดิจิตอลหมด นะครับ จอก็เป็นAndroid 9 นิ้ว เล่น Apple CarPlay ครับผมนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังเข้ารูปจากโรงงานเลย เป็นเนื้อหนังอย่างดีนะครับ เหมาะกับการใช้ ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ เบาะสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ นะครับ เลื่อนเดินหน้าอย่างนี้ ถอยหลังได้ นะครับทำให้ด้านที่ผู้โดยสารนั่งจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นมากเลยครับ นั่งสะดวกสบาย นะครับ ด้านหลังของเรานะฮะล้อด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกัน นะล้อด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับ ส่วนมาข้างหลังเนี่ยครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟเบรกหรือไฟ LED เหมือนกันครับ LED หมดเลย สรุปแล้วรถ XPANDER Cross เนี่ย ระบบไฟเป็น LED ทุก ทุกหลอดเลย ครับ เปิดฝาท้ายขึ้นมา เบาะหลังของเราสามารถพับได้ หรือปรับนั่ง เป็นผู้โดยสารตอนหลังที่นั่งสบายกว้างนะครับ หรือเราจะปรับพับเพื่อวางสัมภาระต่างๆ ให้ดูเห็นว่า อุ้ย มัน กว้างนี่ สามารถวางสิ่งของได้สะดวกสบาย นะครับผม ฝาท้ายก็ไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับ สามารถ พอเปิดปุ๊บเขาจะเด้งขึ้นมาเองเลยครับผม เห็นไหมครับ เนี่ยทำให้สะดวกสบาย โดยรวม เจ้า XPANDER Cross ตัวนี้เหมาะมากเลยในการที่เราจะขับเป็นรถ SUV 7 ที่นั่งนะครับ ในระบบของไฮบริดโปรโมชั่นของเจ้า XPANDER Cross HEV ตอนนี้นะครับ ดาวน์ 25%ทางเราใช้ดอกเบี้ย 0% 4 ปีเลยครับนะครับผม แล้วก็แถมฟรีประกันภัย ฟรีชุดแต่ง โปรโมชั่นครั้งนี้เราใช้โปรโมชั่นเดียวกับมอเตอร์โชว์ ปีนี้เลยครับผม 67 ครับ เซลล์ประพันธ์นะครับ เบอร์โทรก็ 0951240551 สวัสดีครับ